SME ถ้าจะเกิดขึ้นได้ต้องเริ่มจากการเห็นโอกาส เราต้องลืม MBA <laughs> ผมพูดตลอดเวลาถ้าคุณจะทำเป็นเจ้าของกิจการคุณต้องลืม MBA MBA จะต้องสอนให้คุณวิเคราะห์ SWOT ต้องให้คุณดูเรื่องจุดอ่อนจุดแข็ง ดูโอกาสอุปสรรค ผมบอกให้เลยคุณเป็น SME จะเริ่มต้นตอนไหนก็ตามวิเคราะห์ SWOT แพ้ทุกอัน สินค้าใหม่คนงานความสามารถคือคุณตกหมดนะครับ ตัว strength คุณแทบจะไม่มี นั้นตัวเดียวที่คุณควรจะยึดเกาะไว้ให้คุณเป็นผู้ประกอบการคือการมองโอกาสอย่างเดียว ทุกอันเป็นโอกาสหมด ปัจจุบันเรามี SME อยู่ในระบบที่พอจะเห็นตัวเลขในเชิงปริมาณได้ประมาณสัก 3.1 ล้านรายเศษนะครับ เพราะฉะนั้น 3 ล้านกว่ารายนั้นเป็น SME ของประเทศไทยนะครับ คิดอยู่เป็นสัดส่วนประมาณ 99.5 กว่าๆของการประกอบกิจการทั้งหมดในประเทศ เพราะฉะนั้นที่เราเห็นว่ามีรายใหญ่ต่างๆจริงๆมีไม่ถึง 0.5% ด้วยซ้ำนะครับ เพราะฉะนั้นSME คือองค์กรหรือพูดง่ายๆเป็นที่เริ่มต้นของเศรษฐกิจของประเทศ ในนี้เองเราจ้างงานอยู่ประมาณ 71-72% ที่เหลือเป็นการจ้างงานในภาคธุรกิจอื่นๆ ปัจจุบันนะครับ GDP ของ SME ที่เป็นผลผลิตของประเทศโดยรวมเนี่ยอยู่ประมาณสัก 35% ของ GDP โดยรวม วันนี้ถ้าท่านยังอยู่ แปลว่าท่านรอดแล้ว แล้วจุดต่ำสุดมันผ่านไปแล้ว ตอนนี้เป็นขาที่กำลังจะขึ้นนะครับ คงต้องกลับมาปรับตัวแล้วก็เดินหน้าเต็มที่จุดต่ำสุดของโควิดน่าจะอยู่ประมาณช่วงเดือนกันยายนปี 63 แปลว่า SME มีการเลิกจ้าง ดูจากการจ้างงานที่มีการเลิกจ้างสูงสุดในประวัติศาสตร์นะครับ ผมคิดว่าน่าจะประมาณหายไปเกือบ 400-500% ของการจ้างงานคือเป็นการเลิกจ้าง เพราะฉะนั้น1 SME GDP ถดถอย 2 การจ้างงานมีจำนวนมาก เมื่อกี้เราเห็นโครงสร้างแล้วว่าจริงๆเป็นการจ้างงานของประเทศใหญ่ สถานการณ์โควิดเองทำให้กิจการที่เป็นขนาดเล็ก นะครับเราก็ปรับตัวไม่ทันนะครับ มีผลกระทบช่วง 9 เดือนแรกของปีนี้ซึ่งเป็นไตรมาสต้น GDP ขยับมาถึงสัก 35% กว่า ก็แปลว่าเริ่มฟื้นตัวกลับมาแล้วนะครับ ทิศทางในอนาคต เป็นในทางบวก สสวเราเป็นหน่วยทั้งหน่วยนโยบายนะครับ แล้วก็หน่วยทั้งในการบูรณาการเชื่อมโยง ก็คือทั้งภาครัฐและเอกชนถ้าภาพรวมใหญ่เราคือเราดู SME ตั้งแต่เริ่มต้นนะครับเติบโตแล้วก็จนถึงเขาเปลี่ยนแปลง transform ออกไป ส่วนการเชื่อมโยงกับทั้งภาครัฐเอกชนนั้นปกติอย่างภาครัฐเองก็จะมีหน่วยราชการที่ดูแลเฉพาะด้านอยู่ ภาคเอกชนก็จะมีเป้าหมายของแต่ละที่อยู่นะครับสำคัญที่สุดก็คือเราต้องเอาทุกคนมาต่อกันให้ได้เพื่อที่จะให้ SME เติบโตนะครับเพราะฉะนั้นสสวเองมีหน้าที่เป็น System Integrator คือเชื่อมต่อทุกคนนะครับนั้นเราทำ3เรื่องหลักๆนะครับก็ตั้งแต่เรื่องของการเปิดโอกาสนะครับหรือหาตลาดในช่วงปีที่ผ่านมาเป็นเรื่องของการทำนโยบายเรื่องการจัดซื้อจ้างภาครัฐนะครับเปิดตลาดด้านภาครัฐให้ SME ได้มีโอกาสได้ค้าขายกับรัฐเพิ่มขึ้นนะครับอันนี้เป็นตัวที่ 1 เรื่องที่ 2 เราทำเรื่องให้เขาเพิ่มประสิทธิภาพลดต้นทุนมีความสามารถในการผลิตที่ดีขึ้น เพราะฉะนั้นเวลาเขาต้นทุนต่ำลงนะครับประสิทธิภาพดีต่อให้เขาขายไม่ต้องเพิ่มขึ้น แต่เขาจะมีกำไรเพิ่มขึ้นนะครับตัวที่ 3 นั้นเราทำเรื่องการเชื่อมเข้าถึงแหล่งทุน ผมมักพูดเรื่องแหล่งทุนเป็นตัวสุดท้าย เพราะว่าถ้าเรามี 1 มี2นะครับเรื่องทุนไม่ใช่เรื่องยาก แต่คนชอบพูดถึงว่า SME เข้าถึงทุนไม่ได้ไม่มีตังค์คือถ้าคุณไม่มีตลาดคุณไม่มีความสามารถ คุณมีทุนไปคุณก็ไม่รอด ในส่วนของทาง CPO เองที่เราหารือกันไว้ก็จะมีเรื่องแพลตฟอร์มแห่งโอกาสในการทำเรื่อง business matching จริงต้องเรียนว่ามันน่าจะเริ่มต้นมาตอนช่วงโควิดนั้นการที่จะเจอกันแบบ physical เนี่ยมันทำได้ยากโอกาสนี้หรือที่เรียกว่าตลาดเนี่ยเป็นสิ่งที่ทุกคนอยากจะได้ CPO ก็ให้โอกาสเนี้ยกับ SME แต่ว่าการขายของใน Modern Trade อย่างที่พวกเราเข้าใจก็คือมันต้องมีทั้งมาตรฐานเรื่องคุณภาพความสามารถในการผลิตนะครับรวมถึงเรื่องของ supply chain ที่ต้องสัมพันธ์กันทั้งหมดแพลตฟอร์มแห่งโอกาสเนี่ยเป็นการเปิดโอกาสให้ได้เข้ามา pitching มา เสนอสินค้าระหว่างกัน จริงๆมันไม่ใช่เพียงแค่โอกาสตลาดอย่างเดียว ยังมีเรื่องขององค์ความรู้หรือการเสริมความรู้ด้วยนะครับผมคิดว่าในส่วนสำคัญเนี่ยน่าจะทำให้เขาเป็นคู่ค้าได้อย่างยั่งยืนด้วยนะครับ